คุณเคยประสบปัญหาชวนแฟนไปตกปลาแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะไปกับเราบ้างไหมครับ วันนี้ผมอาจจะมีทางเลือกให้คุณได้นะครับ ผมจะพาคุณมาตกปลาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งที่มีควายระดับตัวละ10 ล้าน ที่นี่ควายนาคาเฟ่อุทัยธานีครับ
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ควายนาคาเฟ่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่นี่นะครับ จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าอะไร เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับทำไมผมถึงมาตกปลาอยู่แถวนี้ แต่ที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เดี๋ยวดูกัน
จุดเริ่มต้นของทริปนี้นะครับ พูดไปก็เหมือนเรื่องตลกนะครับ ทริปนี้เป็นทริปของการดูดวงครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมมาดูดวงจริงๆ แต่สถานที่ที่มานะครับ ก็จะมีที่ที่เราได้ตกปลาหลาย ๆ แห่ง อย่างเช่นที่นี่นะครับเป็นฝายทดน้ำนะครับ ที่อยู่ใกล้ ๆ กับรีสอร์ทที่เราพักกัน ที่เราพักนะครับมีชื่อว่าไร่วลันรัตน์ที่นี่เขามีจุดเด่นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
แต่แล้วนี่คือทางเข้ารีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรก่อนไร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
วลันรัตน์ เราเข้ามาข้างใน ปุ๊บนะครับ ก็จะเจอกับโซนร้านอาหารก่อน ครับที่นี่ ครับที่เด็ดน่าจะอยู่ที่ บ้านหลังสีเขียวเล็กๆนี่นะครับ แต่คุณต้องมา
อยู่ทุกวันพระ
หยุดวันพระนะครับ <laughs> คือที่นี่นะครับรีสอร์ทแห่งนี้ เขา มีสามหมอ นะครับรีสอร์ทแห่งนี้จะมี หมอดู
หมอจีนแล้วก็ หมอนวดนะหมอนวดนวดแผนโบราณนะครับ โอเคเนี่ยทางเข้าก็จะเป็นประมาณแนวทางนี้
ที่ไร่วรารัตน์นะครับ ก็มีห้องพักให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเดี่ยวที่คืนละประมาณ 700 แล้วก็บ้านแฝดนะครับ ก็มีให้เลือก พักได้ ที่นี่ ขออนุญาตเขาตกปลาได้นะครับ แต่ว่าเขาจะให้ตกเล่นตกปล่อยครับ แต่ว่าไม่ให้ตกกลับนะครับ เพราะว่า ป้าที่ดูแลอยู่อะครับ เขาเป็นคนที่รักปลาแต่ชอบตกปลา แล้วเขาก็จะพาผมไปตกปลาตามสถานที่ต่างๆ ด้วย และที่ไร่แห่งนี้นะครับ ก็ยังมี feel ทุ่งนาให้เราได้ดู แล้ว background ด้านหลังยังเป็นภูเขานะครับ ก็สามารถพาคนในครอบครัวนะครับ ที่ไม่ได้ตกปลานะครับ ไปเดินเล่นได้ บ่อแรกที่ป้าพามานะครับอยู่ติดกับรีสอร์ทไม่ถึงกิโล
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะครับ บ่
บ่อปลาจู
อประจูนะที่จังหวัด อุทัยธานีนี่ปึ๊บ อ่ะ <laughs> นี่ฮะ โอ้
ไม่เป็นไรลูก ป้าเตรียมมาเหมือนมันขาด
ครับ นี่นะครับบ่อก็จะเป็นลักษณะ
เตรียมมาหลายพัน
ระเบียง
ชาวบ้าน
ใช่ครับ
เด็กเด็กไม้ไผ่
นี่ อ๋อแต่ว่าที่นี่บอกว่า ถ้าตกไม่ได้ก็ใช้อันนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรา
มันมีปลาหลากหลายอะค่ะแล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหน มันมีตั้งแต่ปลาตะเพียนปลาเนื้ออ่อนปลากดคังปลาจีน
อ๋อนี่ก็ตอดเนี่ยครับ
อ๋อแต่มันปลาเล็กอะค่ะ แล้วก็ปลาสวายปลานิล
สังเกตจากอุปกรณ์ของป้านะครับ ก็เรียกได้ว่า นักตกปลากระบี่อยู่ที่ใจนะครับ
เคยได้ประมาณเกือบ10 โล อุ้ยตายแล้วโอ้ เบ็ดตก ไม่เป็นไรลูก
แต่หันกลับมาดูอุปกรณ์เหล่านั้น นี่มันช่างจัดเต็มซะเหลือเกิน
ปลาไม่เต็มใจ
บัลลังก์
ใช่
handmade
<laughs> อันนี้เป็นตัวจับบัลลังก์ของดาเกะนะครับก็ ตอนนี้มันเป็น C clamp ถ้าเรามีตัวจับอย่างนี้เราก็ไปที่ไหนเขามี ที่เรา C clamp ได้เราก็จับได้เลย
เออ ติดตกยัง
ทีนี้
ไม่ใช่ค่ะ
ป้าบอกว่า ปลาใหญ่ ดังนั้น เราก็เอา
มันส่วนใหญ่จะเป็นปลาใหญ่อะ
อันนี้มีเส้นนะไว้ใจได้ ตอนนี้เราไปคันนี้ ที่เคยเอาไปงัด ปลาบึกปลาบึกไซส์แค่10 โลนิดๆ
ก็เราเอามัน เขาตกแบบให้มันต่อบ้านไม่ได้พอกินทุกวันไหม
ที่นี่ก็เป็นบ่อตกปลาชื่อเดี๋ยวผม insert ให้
โอเค
บ่อตกปลาเจ๊จูนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมมีพายกระซิบด้วย <laughs> วันนี้เรา ได้รับคำเชิญชวนนะครับ จากคุณป้านะครับ
ป้าเนาค่ะ
ป้าเนานะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่อุทัยธานีนะคะ บรรยากาศสวยมาก
ดูคันเบ็ดคุณป้า
ปลามีหลากหลาย ดูคันเบ็ดป้านะคะ หาที่ ในโลกไม่มีละ มีอยู่ที่เนี้ยค่ะ
คุณป้าเนานะครับถ้าใครมี รู้สึกว่าชีวิตเริ่ม ไม่ค่อยแน่ใจในทางเดินนะครับลองปรึกษาป้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องมาปรึกษาป้าครับ
โอเคค่ะ
วันนี้ บ่อแห่งนี้นะครับก็เป็นบ่อเบญจพรรณเป็นบ่อขุดเนี่ยแหละครับแต่ว่าที่นี่ ป้าบอกว่าป้านาบอกว่ามี ปลาใหญ่ปลากดนะครับเดี๋ยววันนี้เรา
ปลากด ปลากดเหลืองปลาตะเพียน ปลาเบญจพรรณ
เบญจพรรณวันนี้ เราก็พาพี่เอกมาด้วยนะครับ
พี่เอกพามาเลย
<laughs> เราต้องพูดให้เราดูเป็นใหญ่ไงไม่ได้เราเป็นคนพาพี่เอกมา
พี่เอกพาเรามา
แต่จริงๆพี่เอกพาเรามา นี้ ก็คือเราไม่รู้ว่าปลาในนี้จะใหญ่ขนาดไหน ก็เลยใช้ handing Sen นะครับ handing Sen ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นคันที่เปิดใจของมือใหม่หลายๆคนนะครับเป็นคันที่ ราคาไม่แพงแต่ว่าคุณภาพล้นเหลือ เหลือเกิน สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับที่ผมไปเทสคันที่สุพรรณนะครับบ่อบ้านไอโอนะครับ อันนั้นจะเป็นบ่อปลาใหญ่ แต่ที่นี่เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้น เผื่อเหลือดีกว่าขาด เลยงัดเจ้าเซนออกมานะครับคันรุ่นนี้ก็น้ำหนักเบานะครับเบาตามราคาเลย แต่ว่าคุณภาพเขา ไม่ต้องพูดเยอะ ครับก็ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับก็ใช้สายเบอร์ 3.0 นะครับของ Ford แล้วก็สายชิ่งเป็น 2.5 นะครับ 12 ปอนด์กับ 10 ปอนด์ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ก็ ขอบคุณนะครับ กองปราบปลานิลที่ให้เราได้เสียตังค์ตลอดนะ <laughs> เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะเราเสียตังค์ซื้อเองนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะพี่อุ๊ด
สปอน พี่อุ๊ด <laughs> แต่ว่าโอเคครับใช้ดีครับในงานแข่งเราใช้ตัวนี้กันตลอดทั้งทีมนะครับจะมีอยู่บางคนแหละที่ยังดื้อ เรายังไม่พูดถึงเด็กดื้อคนนั้น <laughs> น้ำน่าจะค่อนข้างลึกนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็น ทุ่นขนนกนะครับของ GL วันนี้ผมใช้เบอร์2นะครับ เพราะว่าเราอยากได้ ตะกั่วที่พันเยอะๆให้ทุ่นมันลงไปถึงหน้าดินเร็วๆหน่อย นะครับไม่ตายยังดื้ออยู่ <laughs> เดี๋ยวถ้ารู้สึกที่นี่เขาเปิดรหัสไว้ครับ ดังนั้นเนี่ยน้ำมันอาจจะเดิน ก็เลยต้องใช้ทุ่นที่ นิ่งๆนิดนึง ไม่รู้นิ่งทั้งอาการหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยเห็นไหม
พอยากแล้ว
เมื่อกี้มุดไปนู่นเลย ถึงแล้ว
อันนี้
แรก
ตกน้ำตุ้ม คนช้อนเนี่ย ให้ดูตูด
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ สวยสวย
ไป
นี่อ๋อกินตัวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ผสมไปด้วย
ของป่าเป็นไง
ผมว่าฟาร์มก็ดี
ตัวใหญ่เหมือนกันนะไม่ตอแรก
ของดีเมืองอุทัยปลาต้องแรก ใช่สวยเลยอ่ะ
อันนี้น้ำอะไรอย่าบอกว่าน้ำก๊อกนะครับ
เป็นน้ำบ่อบาดาล
อ๋อโอเค
น้ำอันนี้แหละ
บ่อปลาจูแห่งนี้นะครับเป็นบ่อที่ตกออกนะครับดังนั้นก็คือไม่ใช่แนวบ่อตกเล่นนะครับแต่ถ้าตกเล่นเนี่ยก็คือตกที่ไร่วรันรัตน์ได้นะครับ
คนเหลือง โอ้ พูดแล้วพระกดเหลือง
โอ้ย
ข้าจับป่ะ
เซียนไม่โดนฆ่าแล้วครับ
พระกดเหลือง
ไฮโซไม่แจ่มเลย
สวยนะใส่เนี่ย
มีที่ขังนะครับ
ไอ้ในนั้นอะ
ในกระชังเลยนะไอ้นี่
กระมัง
มัง
ไม่ครับไม่
เห็นไหม
เห็นได้ตัว แมว
เอาอะไรถัง
อ๋อนี่ไง อย่างที่ผมสอนพี่ทุกวันใช่ไหม
ยืดยืดลงไปมีอาการเลย
ก็อย่างที่ป้าบอกตอนแรกนะครับว่าปลาบ่อนี้ครับเป็นปลาเบญจพรรณนะครับดังนั้นปลานิลก็น่าจะเป็นปลาที่หาได้ในบ่อนี้ได้ไม่ยาก และอุทัยธานีนะครับนอกจากจะมี ไร่วรารัตน์มีหมอดูนะครับมีหมอแมะแล้วยังมีสถานที่ที่เราสามารถพาคนในครอบครัวมาท่องเที่ยวได้นะครับนั่นคือหุบป่าตาด ที่แห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ชมธรรมชาติซึ่งที่นี่สิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นอันซีนก็คือจะเป็นหินงอกหินย้อยที่อยู่ภายใต้หุบนะครับ ถ้าเราเดินทางนะครับจากไร่วรารัตน์นะครับเราจะใช้เวลาสักประมาณ 45 นาที
และนี่ก็คือ ฮุปปาตาสนะครับ ตื่นเต้น
มาดู
มาดู
กิ้งกือไม่มี
และแล้วขากลับเราต้องเผชิญชะตากรรมอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไอตอนเดินเข้ามาก็รู้สึกชิลๆแต่ตอนเดินกลับก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแก
ก็ จะกลับเข้าสู่ ถ้ำชอลิวเฮียง
สุดกำลัง
ลื่นลื่นลื่น นะ มีสไลด์เล็กน้อยครับ โอ้ระวังกล้องครับ นี่ ลื่นปื๊ดได้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
นี่นะเอาไฟมา
การพาครอบครัวมาเที่ยวหุบป่าตาดนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ ไฟฉายนะครับแล้วก็ กำลังนะครับเพราะว่าเราจะต้องเดินขึ้นลงบันไดนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักหนามากนะครับแต่ก็เล่นเอาหอบพอสมควร และไฮไลท์นะครับที่เป็นไฮไลท์ของผมในทริปนี้ก็คือการที่ได้ไปตกปลาที่ควายนาคาเฟ่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับอนาคตเนี่ยพี่เขาจะเปิดเป็น บ่อตกปลาลักษณะของการ จ่ายค่าคันแล้วก็ขนปลาออกนะครับคล้ายๆ feel
ว่าเมีย
กับบ้านอ่างทองประมาณนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศที่ควายนาคาเฟ่กันครับข้อมูลคร่าวๆของบ่อควายนาคาเฟ่นะครับก็ปลาเนี่ยปล่อยมาแล้วประมาณ5ปีซึ่งมีปลาทั้งมาจากธรรมชาติด้วยแล้วก็ปลาที่เกิดขึ้น
จะเข้าไม้
จากการที่ปลานิลขยายพันธุ์เองบ่อแห่งนี้ลักษณะเป็นบ่อขุดนะครับเอาดินมาใช้แต่ลักษณะของการเปิดบริการจริงๆเนี่ยพี่เขาจะเติมน้ำเพิ่มแล้วก็จะนำปลานิลมาปล่อยเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
ปึ๊บ ได้ภาพล้มสไลด์อย่างสวยงาม <laughs> อย่างแรกที่ต้องทำนะต้องกางหาที่ร่มก่อนนะ เดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวรีบประกอบก่อนนะครับวันนี้ป้าท้าด้วยครับ <laughs> ป้าท้าแข่งด้วย
พื้นที่รอบบ่อนะครับจะเป็นแนวออกกึ่งธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีเสียงเพลงจากคาเฟ่เบาๆให้เราได้ยินนะครับ แนวแบบคาเฟ่เลยครับ
เดี๋ยวถ่าย
ดูจากเซตอุปกรณ์ของป้าแล้วนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าปลาเนี่ยกินลักษณะไหนนะครับ โอ้โห สำหรับคันที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็น haibin นะครับ ข้อเขียว 2 pack นะครับ ทำไมถึงเลือกคัน 2 pack มาตกลักษณะนี้ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการตกผ่อนคลายมากกว่าสำหรับผมนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้คันที่เก็บปลาเร็วหรือจริงจังนะครับ แล้วก็บวกกับอยาก ได้อรรถรสของการอัดปลาด้วยนะครับ เพราะว่า บอกแล้วว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นปลาที่มีปลาอย่างอื่นเข้ามาด้วย และที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมโดนใบสั่งนะครับ จากคุณเมียนะครับว่าให้หาปลาชนิดหนึ่งกลับบ้านให้ได้ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของใบสั่งนะครับ ที่คุณภรรเมียสั่งไว้ว่าเราจะต้องเอากลับไปกินให้ได้นะครับ เพราะว่าแถวคลองที่บ้านตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทีนี้ฉันก็เดือดร้อนเลยสิแก ต้องมานั่งหาปลากระแยง
โอเคไป ครับ
จริงๆผมก็ตั้งใจจะตกปลาอย่างอื่นด้วยนะครับ ผมก็มอง เอ๊ะ ทำไมเราได้แต่ปลาขยงนะครับ แล้วมองกลับไปดูของป้าเนานะครับ ป้าเนาทำไมวัดแต่ปลานิลตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ จนสุดท้าย จึงได้รู้ความจริงว่า ปลาตกลอยครับ ไอ้ผมก็เล่นหน้าดิน เอ๊ะ ทำไมเจอแต่ขยง เจอแต่ปุ้มปุ้ยนะครับ เจอแต่ปลาคาร์ฟ อ๋อ ป้าตกลอยครับ ปลานิลที่นี่นะครับ อยู่ระดับ กลางน้ำครับ ผมก็เล่นกดลงไปซะสุด หน้าดินเลยครับ ตั้งไม้ตายกันเลย เอ๊ะ ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สุดท้าย ปลานิลที่นี่กินลอยครับ ปุ้มปุ้ยครับ ปุ้มปุ้ย
อ้าวขึ้นฝั่งนู้นแล้วป้า ฮะ
ปลาอะไรพี่เอิร์ธ ปลานิล
เอามานี่แล้ว
ยกสิ ยกสิ ยกเลยยก
โอ้โห ยังใหญ่
แต่ภารกิจตามล่าหาปลาขยงผมยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ยังต้องหาให้ได้มากกว่านี้อีกหน่อย
ตัวใหญ่นะ
อย่างว่านะครับปลาที่ไม่ค่อยได้โดนตกนะครับ มันก็ไร้ซึ่งความระแวง ผมเซตทุ่นแข็งโป๋งเลยครับ ก็คือทุ่นนี่ลอยถึงคอเลย แล้วก็บีบเหยื่อแข็งๆนะ เพื่อที่จะตามหาปลาตัวใหญ่นะครับ
ตั้งทุนแข็งเลย
และคลิปนี้นะครับคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่ได้รับการแนะนำจากป้าเนานะครับ ขอบคุณป้าเนาด้วยนะครับ ที่พามาที่ควายนาคาเฟ่นะครับ แล้วก็พาไปในบ่อตกปลาในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ใครนะครับที่สนใจอยากจะตกที่ควายนาคาเฟ่ก็ลองติดต่อนะครับ ที่เพจควายนาคาเฟ่ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลาสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายสบายกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน สวัสดีครับกลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายสบายกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน
Earth Day. Freedom in my life.